เสร็จตอนมา ของแซ่บเหมือนกับผู้มักพี่น้องเด้อ สีกต่อนปลาร้าพี่น้องครับ แซ่บ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนน้องสุบอนพี่น้องจ๋า กินตำบักหุ่งไม่บ้านพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งใส่กุ้งสดๆแซ่บๆค่ะตำปลาร้านำค่ะ ตำปลาร้า